ช่วงนี้ผมเล่น Valorant โคตรเอา
อย่าบอกนะเมาส์ใหม่เหรอฮะ
มึงไม่เห็นจริงเหรอ
อย่าบอกนะ
จะบีบคอก็อยู่แล้ว
หูฟังกันเหรอ
หูฟัง
เฮ้ย
HyperX Cloud ทู คุณ
ใส่แล้วแม่นขึ้นแน่นอนตัวนี้
ฟังเสียงชัด
ชัดนะ
แล้วมันทำให้ยิงแม่นขึ้นด้วย
ได้ยินซ้ายออกขวาขวาออกซ้าย
ไม่ซ้ายมาซ้ายขวามาขวานั่นใส่สลับด้านไอ้สัส
ชัดเจนนะ
ถูกต้อง
เราอยู่กันที่ไหนฮะพี่วะ
เราอยู่กันริมน้ำฮะ
ริมน้ำ
ริมน้ำคือต้องบอกนี่เป็นรายการใหม่ของ MiTH ฮะ
ชื่อว่า
ร้านไม่ลับฉบับมิตร
ฉบับมิตรนะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านริมน้ำที่มีชื่อว่า
The River House หนึ่งเก้าห้าสาม
อ่า <laughs> ครับผม
เรือนน้ำ
เออ
นี่ชื่อยาวมากแต่ว่าถ้าคุณ search ใน Google Map ครับพี่วะ search ว่าเรือนน้ำนะครับผมแต่ว่า
ครับ
search ว่าเรือนน้ำปุ๊บดูด้วยว่าเป็นนนทบุรีสิบเจ็ดหรือเปล่า
อ้าว
ไม่ใช่สิบเจ็ดฮะ
<laughs> แต่ผมบอกเลยว่าร้านนี้บรรยากาศเฉียบแล้วก็อาหารเดี๋ยวต้องดูว่าเป็นยังไง
ครับผม อ่า
แต่ทางเจ้าของร้านเนี่ยเขาจัดมาให้เราเต็มๆเลย
ไปยังไง เต็มเต็มเลย
วันนี้ทีมงานปกติถ่ายรายการเราเนี่ยมากันสามคน
ครับผม
ตากล้อง creative co-produce
มีแค่นั้น
วันนี้มาครบทั้งกอง
หลักสิบเหมือนกัน
ผมบอกเลยวันนี้อาหารเด็ดมากๆ เดี๋ยวไปดูช่วงรีวิวอาหารกัน
ไปดีกว่าฮะ
เอาละท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกฮะเรานั่งกันอยู่ที่โต๊ะแล้วซึ่งบอกว่าโต๊ะเนี่ยมันเป็นโต๊ะหนึ่งในไฮไลท์ของร้านเลย
ครับ เป็น special เลยตรงนี้
โอ้โหต้องบอกว่านี่ที่เรานั่งกันอยู่นะผู้ชมนะวิวสวยมากแล้วต้องบอกว่าที่นั่งอยู่ใน area เราเนี่ยเสียงดังมาก
เขาคุยกันเสียงดังจอกแจกจอแจ
ตบยุง
เขาทาเขาให้ยามาทาคุณ คราวที่แล้วที่ผมเคยมา
คุณเคยมาแล้ว คุณเคยมาแล้วผมรู้
ผมไม่มีโอกาสได้สัมผัสโต๊ะแห่งนี้
อ๋อมาเต็ม
น้ำท่วม
โอเคต้องบอกว่าเรานั่งกันอยู่หนึ่งโต๊ะที่เป็นโต๊ะที่อยู่ริมน้ำ
เป็น recommend
ถูกต้อง
นะอันนี้เป็นพนักงานที่นี่เหรอ ผมถามจริงๆผมถามจริงๆเถอะ
สวัสดีครับน้องแอนนี่ สวัสดีครับน้องแอนนี่ครับ
สวัสดีครับ
แอนนี่สวัสดีครับ
น้องไอเนยอายุเท่าไหร่ละ
สิบแปด
สิบแปดละ
สิบแปด
โอ้ my god
กูถามจริง
สิบแปด
สิบแปดแล้วฮะทำงานมานานยังลูก
เพิ่งมาทำตอนปิดเทอม
อยากสบายไหม
อืม
ไม่ใช่
ให้น้องเขาทำงานกันต่อไปแล้วแหละดีแล้ว
อ๋อ น้องเขาจริงๆเขาเสิร์ฟมานานยังฮะ
เดือนเดือนนี้
อ่ะสวัสดีคุณเดียก่อนสวัสดีกล้องก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณเดียคุณมีหน้าที่อะไรในร้านอาหารนี้ฮะ
เอ่อจริงผมเป็น
อืม
ดูแลในเรื่องของ การโซเชียลต่างๆอ่าเป็นเป็นหลานของคุณลุงคุณลุงที่เจ้าของร้านครับ
อ๋อ ซึ่งอย่างเมื่อกี้ที่พี่อาร์ตพูดไว้นะครับนี่คือพนักงานใหม่ของ MiTH ด้วยซึ่งมาดูแลเรื่องโซเชียลเหมือนกัน
อ่า ถูกต้องถูกต้อง
community ต่างๆของทุกช่องทางของ
ใช่ครับ
MiTH นะครับแล้วก็ดูแลโซเชียลของร้านนี้อยู่ด้วย
อ่า
ใช่ครับ
บอกเลยนะคนโพสต์เต็ม Facebook
ชมชื่นชม
น้ำท่วม โอเคมาพูดถึงอาหารดีกว่าอาหารที่วางอยู่ต่อหน้าเราเดี๋ยวผมขอพูดถึงมะพร้าวกันนะเอ้ยอันนี้ดีนะเว้ย
มีอ่า เอ้ยว่าเขาดี
อันนี้ดีจริงคือปกติเราทานเนี่ยผมไม่เคยเจอตรงกลางเลย อันนี้เรียนตามตรงไม่ได้เชียร์นะ
อือฮึ
ในพูดบางทีไปเจอเปรี้ยวบางทีไปเจอจืดไม่เคยเจอหวาน
อันนี้เป็นไง
อันนี้หวาน
รอรอรอ
อ่ะ สามจานแรกที่มาเสิร์ฟครับ
ครับผมก็
คุณเดีย
จานแรกที่อยู่ตรงนั้นก็จะเป็นหมูสเต๊กโบราณ
หมูสเต๊ะโบราณ
ใช่ก็การหมักหมูสเต๊กก็จะเป็นแบบฉบับของที่ร้านอยู่แล้ว
ครับผม
ใช่ครับ
แหม่พูดปุ๊บแดกเลยนะครับผมถือว่าเฉียบเหมือนกันหิววะ
ใช่ สงสัยหิว
อื
ใช่
ม
มึงยังพูด อาจารย์
อ่า
อืม
น้ำจิ้ม
อร่อยอยู่นี่
ใช่น้ำจิ้มกูกินน้ำจิ้มกับอาจารย์กูจะบอกอาจารย์คือทีเด็ด
เฮ้ยดีอ่ะ
อืม
เอาจริงเรียนตามตรงว่าอันเนี้ย
เฮ้ย
มันไม่ได้แบบร้อนจากเตาทันที
ใช่
มันมีการรอกันเราถ่ายงานรายการมันก็จะเย็นหน่อยแต่เย็นแล้วเนี่ยก็ยังอร่อย
อืม
อืม
อันนี้ไม่ได้โม้
เฮ้ย หมูเต๊ะอะไรนะ
หมูสเต๊กโบราณครับพี่
หมูเต๊ะโบราณ
ใช่ครับเป็นสูตรหมักของทางร้านจานที่สองอาจจะต้องใช้จอเป็น
อืม
ปลาต้องโกกุ้งฮ่องกงครับพี่
อืมปลาท่องโกะกุ้งเป็นไงวะ
ใช่ ใช่ครับก็คืออันนี้ก็คือเราปลาแป้งปลาต้องโกะนี่คือเราก็ทำเองทำแล้วก็ไข่ข้างในก็เป็นกุ้งมีส่วนผสมนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับพี่แต่ถ้าเกิดตอนออกมาจากเตาใหม่ๆก็จะแบบออกกรอบๆนิดนึงแต่อันนี้ก็น่าจะ
คำว่าปลาท่องโกะเนี่ยหมายความว่าเขาก็จะใช้แป้งปลาท่องโกะถูกไหม
ปลาต้องโกะเลยพี่ เป็นแป้งเดี๋ยวพี่ลองกินจะ
ยัดไส้กุ้ง
มัน ใช่ครับ
อืม
อ๋อมันคือปลาท่องโกเออถ้าพูดจริงข้างนอกเป็นปลาท่องโกข้างในเป็นกุ้งถ้าคนที่มองภาพไม่ออก
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
อ่า
ใช่ครับ
เราก็เอามาปรุงรสผัดซอสผัดผักอ่า
จะเป็นซอสน้ำแดงใช่ใช่ ปลาต้องโกะปลาต้องโกะเลยไหม
เห็ดอร่อยมากเลย
อ๋อยังไม่กิน นึกว่ากินแล้วเนี่ยอื้อหือ
โอเค
อืม
เมนูนี้ดีแล้วก็กินแก้มกับผัดผัก
ครับ ใช่ครับพี่ใช่ครับพี่
อืม
กินแก้วตัวผัก
ต่อเนื่องอันนี้ดีสองแล้วอันนี้เป็น signature ของที่ร้าน
คือผักเขากรอบมากเลยนะท่านผู้ชม
ใช่ครับเป็น signature ของที่ร้าน ก็อันนี้ก็เป็น แกงเขียวหวานเนื้อน่องลายแล้วก็ทานคู่กับโรตี
อือหืออันนี้
โอ้โหพี่บา
ใช่พี่
signature ฮะ
สมาตายห่านะกูบอกเลย
พี่วูชอบด้วยแกงเขียวหวานใช่แกงโบราณโบราณเลย
ใช่ ผมกับพี่บาสเป็นคนชอบแกงเขียวหวานมากโดยเฉพาะแกงเขียวหวานมะเขือเป็นเนื้อน่องลายคือดี
ใช่ อืม
เนื้อน่องลายไม่ได้สำคัญเท่ามะเขือฮะ
จริง
อ่ะ
สำหรับพี่บาส นี่
เขากินยังไงคุณคุณบอกผมได้ไหม
อืม
ก็เอาจริงก็
คือปกติผมอะเห็นเมนูนี้กับตามร้านทั่วไปบ่อยแต่ว่าผมจะไม่ค่อยกินโรตีนะเพราะไม่รู้มันกินกันยังไงมันเข้ากันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
อ่ะ
อืม
เขาวางเข้าไป
เอาจริงก็คือกินกินแก้มเลยพี่ก็หั่นแล้วก็
แล้วแต่
แทน
เอา
จะกิน
ข้าวเนี่ย
ใช่ครับ
มันแล้วแต่กินเลย
ใช่ฮะ
คือพี่จะเอากลับมาวางบนนี้แล้วตัดกินทีละคำ
อืม
อ่า
หรือ
กินแกงเขียวหวานก่อนแล้วกัด
กินกับข้าวปุ๊บแล้วนี่แก้มก็ได้
อ่
ใช่
ได้ได้ได้
า
เพราะแกงเขียวหวานมีความแบบมันๆก็มีอะไรกรอบๆมาช่วยด้วยก็น่าจะ
อ่า
แกงเขียวหวานนี่ผมบอกเลยนะครับทั่วประเทศไทย ผมก็ชอบแกงเขียวหวานมาก
อืม
ไปร้านไหนถ้ามีเมนูนี้ต้องสั่ง
ต้องสั่งต้องสั่งเนื้อเอา
กูหิวปะวะ
เอาเนื้อก่อน อื้อหือ คือเนื้อมัน
เฮ้ย
แต่พี่ได้ได้ได้
เนื้อน่องลายฮะท่านผู้ชมครับ มันจะบางทีเราไปเจอความบางบางทีเราไปเจอความ
อ่าใช่
เออ
เหนียว
ใช่
บางทีเราไปเจอกลิ่นที่มันไม่พึงประสงค์แต่นี่ตัวเนื้อมันมีชิ้นที่กลางๆเลยฮะ ไม่หนาไม่บางเกินไปแล้วก็ กลิ่นของเนื้อมันเด้งขึ้นมาแต่มันไม่ได้เหม็นเหม็นนะแต่กลิ่นของเนื้อมัน
อืม อ่ามีกลิ่นกลิ่นหอมเนื้อใช่
คือคนกินเนื้อจะรู้ว่าเนี่ยคือกลิ่นของเนื้อที่เขาทวินหากัน
ใช่ใช่ อืม
ท่านผู้ชม
อืม
แกงเขียวหวานเนี่ยมันมีความเค็มแล้วมันต้องมีความหวานกลมกล่อม
อืม
ดีแล้วเครื่องแกงก็ดีไอ้ที่อะไรวะเนี่ย
อืม
เป็นไง
เดี๋ยวคุณก็หาผมเวอร์อีก
อืมยัง
ไม่ด่าเลย
แต่ยังมีอีกยังมีอีก
แต่แต่มันก็จะมีบางอย่างนะ ที่บางทีอาจจะไม่เหมาะกับ
อืม
คนรักษาสุขภาพนิดนึงคือมันมี
อ่า
นะ
ความมันอยู่บ้าง
ใช่มัน
มีความหมายอันนี้ไม่ธรรมดา
มันมีความมันอยู่บ้างแต่ว่าไม่ได้มันเยอะนะ ผ่านไปแล้วสามจานท่านผู้ชมครับมาอีกสามจานด้วยกัน
สามจานนะ
ที่เป็น signature เหมือนกัน
ใช่
อ่ะโอเคเดี๋ยวมาพูดถึงสามเมนูนี้กันบ้างเอาแบบเร็วๆอันนี้คืออะไร
อืม
อันนี้คือเป็น signature เหมือนกันเราใช้ชื่อว่าซี่โครงทอดเรือนน้ำ
ซี่โครงทอดเรือน
ซี่โครง
ใช่ครับ
น้ำโอเค
ซี่โครงหมูทอดเรือนน้ำใช่
อันนี้
อันนี้ก็เอ่อ
เฮ้ยเฮ้ย
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว
อธิบายก่อนอธิบายก่อน
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วและนี่ฮะมากับอะไร
กระพงนึ่ง ใช่ครับ มัน
มากับปลา
มาคู่กันครับก็คือเป็นเส้นใหญ่ที่ที่เราเอาไป
ทอด
ทอด
เอาไปเหมือนคั่วกระทะดีกว่าใช่ครับ
อ่าให้มันหอมให้มันนู่นให้มันนี่ให้มันนั่น
ใช่เพราะว่า มันเป็นเหมือนสูตรโบราณที่เขากินคู่กัน
โอเค
อื
ใช่ครับ
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว
ม
ใช่ครับ
โอเคอันนี้ฮะ
อันนี้เป็นผักโขมอบชีสครับพี่
ผักขมอบชีสโอเคครับโกหกกับ
ใช่
mix เหมือนกันนะ
ใช่
อืม
โอเคเราเริ่มจากอะไรก่อนดี
นู่นดีกว่า
อ่า
นี่นะ
โอเค
หมูทอด
ซี่โครงหมู
เรือนน้ำ
ทอดเรือนน้ำ
ช่วงนี้ช่วงนี้แรมต่ำพอดีฮะงานเยอะ ซี่โครงหมูทอดเรือนน้ำ
มันจะติดมันพอสมควรนะ
ใช่ครับ ก็อันนี้เราเป็นความตั้งใจของที่ร้านอยู่แล้วปกติซี่โครงก็จะเอาแบบเป็นแบบซี่โครงกระดูกหมูเลยถูกไหมฮะแต่คือที่เนี้ยอยากเอาเป็นซี่โครงแล้วก็
ครับ โอเค
ติดมัน
คัดให้มันติดมัน
แปลกเหมือนกัน
คือพอมันทานด้วยกันนะฮะ
ไม่
อืม
หนึ่งชิ้นอ่ะมันพอดีพอดีชอบซอสเขามากมากเลยว่ะมันเป็นความเค็มที่มีความหวานเบาๆความ
มึง อืม
แล้วมากินคู่กับหมูทอดกินคู่กับของทอดมันจะแบบใช่ใช่
ข้นของซอสอืม ควรกินคู่กับข้าวที่สุดแล้ว
มาดูที่จานต่อไปกันดีกว่านะครับเพราะว่ามีหลายเมนูมากๆเลย
อ่า
จานนี้เนี่ยก็คือปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว
ใช่ครับพี่
อ่า
บอกก่อนเลยผมเป็นคนไม่กินปลานึ่งเลย
นี่ไง
อืม
ไม่ใช่อะไรนะคือ
อืม
มันไวต่อความคาว
อ่าอ่า
พอกินปุ๊บผมรู้สึกคาวทันทีจะกินอยู่แค่โอโทโร่กับปลาตาเดียวผมขออนุญาต
เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวพี่ต้องต้องทานคู่กับ
คุณดูที่ texture ของหนังด้วย
ผมขออนุญาตตัดหนังออก
ได้ครับต้องทานคู่กับไอ
เฮ้ย texture ของหนังคุณ
อ่า
คือผมเป็นคนไม่กินหนังปลาถ้าเป็นปลานึ่งอ่ะเพราะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยว
ว่าผมไวต่อความคาวมากเลย
เดี๋ยวผมจัดการให้ตรงนี้
อ่า
ผมขอกินเนื้อล้วนๆอันนี้บอกตรงไม่เคยไม่ค่อยชอบกินปลากระพงนึ่ง
ครับพี่ ลองดูก่อน อืม
นี่คือปลากระพงถูกไหม
ใช่ครับพี่
หรือปลาเก๋า
อืม
ปลากระพง
อ่า
อย่างแรกก่อนไม่คาว ถ้าคาวปุ๊บผมกินไม่ได้เลย
อืม
อืมขายทิ้งเลย
อืม
ใช่อันนี้ผมเรียนตามตรงนะข้อเสียผมคือผมคาวปุ๊บผมจะต้องแบบ เอาออกจากตัวเองทันทีเลยไม่รู้เป็นไร
อืม ที่ที่มันไม่คาวอย่างที่บอกว่าปลาทุกตัวที่เราใช้ที่ร้านเป็นปลาเป็นหมดครับพี่
อ๋อ
ปลาเป็นทุกตัวปลากระพงเป็นทุกตัวใช่ครับ
คำว่าปลาเป็นเนี่ยคือ
ไปมีชีวิต
ก็คือใช่น้องมีชีวิต
เราเอาขึ้นมาน็อกแล้วทำอาหาร
น็อก เราทำอาหารใช่ครับ
อืม
เนื้อมันจะแน่นมันจะเด้งแบบนี้คือผมเป็นคนไม่ชอบทานจริงๆแต่ว่าอันนี้ถือว่าทานได้
แน่นเด้ง
สำหรับผมนะทานได้แต่อร่อยนะไม่ใช่ไม่อร่อยนะ
ไอความผักพวกนี้ก็จะซึมเข้าในเนื้อปลาด้วยนะ
ดีนะเนี่ย
อืม
ผักคุณกินปุ๊บกินเขาเรียกคู่กัน
อ่า
อืมใช่ครับใช่ครับซึ่งต้องสั่งเป็นปลากระพงนึ่งซีอิ๊วเท่านั้นถึงจะเสิร์ฟใช่ครับ
ลงตัว ถึงจะมีอันนี้มาที่มีเครื่องเคียงเป็นเป็นเป็นเส้นใหญ่ผัดมา
ใช่ครับเป็นเส้นใหญ่ใช่
เส้นใหญ่คั่ว
เป็นเส้นใหญ่เหมือนคั่วกับกระทะให้มีความแบบกรอบนอกนุ่มในอย่างเงี้ยครับพี่
อืม ก็ไม่ได้ทำง่ายเนี่ยเนี่ย
ใช่ครับ
มาไปดูจานต่อไปกันจานต่อมากันดีกว่าผักโขมชีส
ผมขอคำเดียวรู้เรื่องเลย
ผมไม่ค่อยทานอาหารอิตาลีเท่าไหร่
ชีสเขามันด้วยความที่มันไม่ได้ใส่มาเยอะเกินเว้ย
อืม
ปกติที่ที่เยบอกอ่ะมันจะต้องใส่อยู่ในกระบะ
ใช่แล้วมันมีความหนา
ตักเนี่ยเออชีสมันจะหนาเกินไป
อ่า
ชีสเขาจะอยู่แค่บริเวณด้านบนอ่ะ
ใช่ครับพี่แล้วซึ่งชีสที่เราได้สัมผัสมาคือความกรอบความ
ใช่
เกรียมของชีสหน่อยๆประมาณ
ความ grill ของ grill ของมันนะฮะชีสเนี่ยมันจะซึมลงไปจากข้างบน
ใช่ grill ใช่ ใช่ครับพี่
ทีนี้ข้างล่างไม่โดนชีสเลย <laughs> ความรู้สึกผมคือคำแรกมันชุ่มฉ่ำมันไม่ได้ดูแห้งเหมือนที่ตาเราเห็นตรงนี้นึก
อืม
อืม
ไหมฮะคือแบบว่า มันชุ่มฉ่ำทั้งภายในและภายนอก
อืม
เซตหนึ่งเซตสองผ่านไปเขากลัวเราไม่อิ่ม
อืม
อิ่มแล้ว
เซตที่สามมาต่ออีก
จานนี้ก่อนดีกว่าเนื้อ
นี่เหรอ
อ่า
อ่าเนื้ออันนี้ก็เป็นเนื้อย่างจิ้มแจ่วครับพี่
ที่ผมไม่ได้กินมานาน
ใช่ครับพี่ซึ่งเนื้อย่างเราใช้ส่วนเนื้อที่เป็นเนื้อเซอร์รอย
ใช้เนื้อของอะไรฮะเออ
ไทเฟนครับพี่เย็น
นุ่มมันนุ่มมันนุ่มเออมาเมื่อกี้น่าเล่นนะเทคเทคบอกได้ไหม
เย็นเหรออ๋อนุ่ม
เย็น เฮ้ยให้มันนุ่มจริงครับผู้ชมคือบางทีพอหมดความอุ่นหมดความชุ่มฉ่ำบางที
ใช่
กลัวนะเมื่อกี้
มันอาจจะเหนียวไปเลย
กลัวนะเมื่อกี้ผมอะ
อืม
แต่อันนี้คือ มันยังนุ่มอยู่ได้ยังไง
อืม
นึกออกไหมเขาก็ต้องมีวิธีการหมักของเขาถูกไหมฮะ
ใช่ครับ เป็นการวิธีการเก็บดีกว่าเพราะว่าปกติเนื้อเราจะก็ไม่ได้หมักอะไรเ
อ่า
อืม
วลาย่างก็เกลือพริกไทยอยู่แล้ว
อ่ะแล้วผมถามนะผมถามเผื่อคนกินเนื้อสายเนื้อทุกท่านนะเราสั่งความแบบระดับความ
อืม
ได้ได้เลยได้เลยส
สุกมันได้ไหมอ๋อได้ใช่ไหม
สมมติว่าถ้าเกิดสั่งแบบเหมือน medium rare แล้วมันไม่ medium rare ก็ไปเปลี่ยนได้
อ่
อ
ใช่ครับ
า
ืม
วันนี้ดีฮะ
ใช่ครับ
อืม
โอเคจานนี้ดีฮะเนื้อนุ่ม
อือฮึ
อร่อยไม่เหนียวเลย
แล้วก็มีความหอมของเนื้อ
ครับ
ที่มันโชยๆเข้ามาในปาก
ส่วนน้ำจิ้มนี่ผมว่าก็กลางๆก็ทานได้นะครับผมโดดเด่นที่เนื้อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นน้ำจิ้มแจ่วไง
อืม
อ่าโดดเด่นที่เนื้อ
คือแจ่วยังไงเนื้อดีกว่าอยู่แล้ว
ถูกต้อง
อืม
ประมาณนั้นอ่ะนี่
อันนี้ก็เป็นปูผัดพริกเหลืองครับพี่
ปู
นี่ผัดพริกเหลือง
ใช่
เห็นหลายเมนูแล้วนะ
เนื้อปูเป็นเป็นเป็นเนื้อปูก้อนผัดพริกเหลือง
คือถ้า พริกเนี่ยถ้าเป็นสีแดงก็จะเป็นผัดผัดพริกแดงเลย คือปูเนี่ยเป็นช่อท่านผู้ชมไหม
ใช่เป็นเนื้อปู
โอ้โหเนื้อปูเขาเรียกว่าเนื้อเนื้อส่วนไหนเนื้อ
เนื้อปูก้อนเลย
เนื้อกันเชียง
กันเชียง
กันเชียงใช่
หรือว่าเนื้อปูแกะนี่แหละนะครับอร่อยอร่อยฮะก็กลมกล่อมดีเป็นหนึ่งเมนูใครที่ชอบทานปูทานได้แต่ว่าจะแอบติดเผ็ดนิดนึงอันนี้
ใช่เป็น
อืม
อ่าติดเผ็ดนิดนึงแต่ว่ามันก็ต้องอย่างนี้แหละผัดพริกนะครับ
เมนูเผ็ด ใช่พริกเหลือง
เนื้อปูผัดพริกเหลือง
ถูกต้องจัดไปเมนูที่สามเมนูสุดท้ายวันนี้
ใช่ครับเราก็จะมีเมนูเป็นสปาเกตตี้อยู่แล้วก็มีทั้งคาโบนาร่าต่างๆแต่ตัวนี้จะเป็นสปาเกตตี้ซอสโช
แทน
ยุไข่กุ้ง
ซอสโชยุ
ใช่มันก็เป็นฟิวชั่น
ต้องขออนุญาตคลุกนิดนึง
ใช่เป็นซอสญี่ปุ่น
ต้องขออนุญาตคลุกนิดนึง
ครับฟิวชั่น
ใช่
ฟิวชั่นญี่ปุ่น
อิตาลีญี่ปุ่น
ใช่ครับ
คือปกติผมจะกินสปาเกตตี้แล้วชอบอยู่แค่สปาเกตตี้เดียวคือสปาเกตตี้ซอสแดง
อ่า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 
meatball อะไรเงี้ย
คือเอากลิ่นก่อน กลิ่นของความเป็นโชยุและไข่กุ้งเนี่ย
อืม
มันกำลังเข้ากันก็เวลาเรากินอาหารญี่ปุ่น
ใช่ใช่
มันก็จะเป็น feel feel นี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเขามันแปลกดีว่ะ
เออมันแปลกเว้ย
อืม อืม
อืม
ใช่เออใช้คำถูกมันแปลก มันมันมีความกรึบกรึบของเส้น
อืม
อืม
แล้วเส้นมันกรึบไปจากไข่กุ้งด้วย
เออมันก็กรึบไป
อืม
มันจะบดบด
แต่มันไม่ใช่ไม่อร่อยนะมันหมายถึงมันแปลกมันไม่ไม่อาจจะไม่ไม่ค่อยได้ทานอะไรเงี้ย
อ่ามันแปลก
อืม
รสชาติเหมือนเปิดโลกใหม่ขึ้นมาเลย
เออ
ใช่ใช่
เหมือนแบบธงชาติญี่ปุ่นกับธงชาติอิตาลีชนกันปัง
ขอขอ ป้ามอะไรวะเนี่ย
อืม มันเป็นสปาเกตตี้ที่คนสั่งเยอะมากเพราะว่ามันด้วยมีความแปลกแหละ
มันชื่อเมนูมันแปลกไง
ใช่ครับ
แล้ววัตถุดิบอย่างอื่นนะฮะที่ใส่เข้าไปคืออะไร
ก็จะมีเบคอน ใช่เบคอนผัดแล้วก็มีเห็ดด้วยครับพี่
อืม อืมเห็ดแชมปิญอง
ใช่ครับอ่ะ
ต้องชมก่อนคือเส้นน่ะดีผมชอบเส้นแบบนี้
อืม
คือไม่นิ่มจนเกินไปไม่แข็งจนเกินไปได้ได้เคี้ยว
อืมอืมอืม
ได้เคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รวมไปถึงกลิ่นโชยุก็ไม่ได้ฉุนจนเกินไปสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นโชยุ
อืม ใช่
อืม
มันมีความเค็มๆหอมๆหวานๆนิดหน่อยอ่ากลางๆอันนี้มาดูเรื่องของ
อ่า
signature อาหารหวานกันบ้างเพราะที่นี่ก็มีอาหารหวานเช่นเดียวกัน
ครับพี่
ครับ
ใช่ครับ
มาสามเมนูจัดเต็ม
ครับ
อืม
ว่ากันไปแต่ละเมนูคือพุทราจีนทอด
ใช่
ไอไบค์ไอไบค์
ครีเอทีฟเราบอกไอ้ไบร์ทบอกว่าดีมาก
เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ร้านอื่นเขาจะไม่ค่อยทำ
แต่หน้าตามันคิดว่าโรตี
อืม
ใช่
เป็นโรตีช็อกโกแลตอะไรที่ผมคิดอะ
ถ้าตีเลยก็คือโรตีพุทราอืม
มี เดียเดียก็เป็นคนไม่กินไม่กินพุทราแต่ก็ถ้ามาที่ร้านก็จะสั่งกินตลอด
ที่บอก นี่คือมีคัสตาร์ดอยู่ข้างในก่อน
ใช่ใช่ครับหนึ่งชั้น
ผมว่ามันเหมือนกินสำหรับผมนะ texture มันเหมือนกินโรตีกล้วยอะ
อืมอืม
เพียงแต่
อ่า
อืม
ข้างในมันจะเป็นพุทราแค่นี้
ใช่พุทรา
อืม
ไปต่อเลย
ไปเดี๋ยวเป็นเมนูตรงนั้นก่อนเพราะเรามีไอติมเดี๋ยวไอติมละลายใช่ครับเป็นบราวนี่ไอติม
เดี๋ยวละลาย
อืม
ใช่ครับเพิ่งบราวนี่ที่ร้านทำเอง
ไอติมเนี่ยอาจจะไม่ได้ว้าวมาก
ไม่ได้รับไม่รับใช่ครับไอติมก็
ไอติมเนี่ยเป็นเป็นแบรนด์เป็นยี่ห้อ
วทั่วไปใช่ใช่ทั่วไป
อ่ะงั้นชิ
อืม
ใช่
มบราวนี่
แต่ให้เป็น signature คือบราวนี่
ใช่ครับ
ทำเอง
ทำเองครับ
ดูจาก texture ในการตัดแล้วรู้สึกว่านิ่ม
ใช่ฮะบราวนี่ฮะ
อืม
ใช่บราวนี่
ไม่ได้หวานจนแสบนะเอาจริงคือสามารถกินได้ทั้งชิ้นนี้ความความรู้สึกผม
อืม
ก็
ไม่หวานไม่หวานมาก
หวานกลาง
อืม
อืม
ไม่ออกไปทางหวานเจี๊ยบ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
อันนี้ทำเอง
ใช่บราวนี่เราทำเอง
ซึ่งกุ๊กเนี่ยก็คือกุ๊กคนนี้ที่ทำอาหารคาวละ
อ้าวไม่ใช่ครับเราแยกกันเราเรามีเป็นครัวมีครัวไทยครัวจีนครัวฝรั่งอยู่แล้ว
แยก
อ๋อเหรอ
แยกกันใช่คนที่ทำอาหารของหวานก็เป็นครัวฝรั่ง
ข้อเสียของบราวนี่ทั่วไปคือกินแล้วหวานมากแสบคออันนี้ก็กินต่อไม่ได้เลยอันนี้คือเรื่องจริงนะบราวนี่นี้คือหวานกลาง
เออเออ อ่า พอดีพอดี
คือผมว่าไม่ได้หวานน้อยนะหวานกลางนะครับก็ถามว่าถ้ากินคู่กันอ่ะดี
อืม
เออกินแบบเป็นเซตเซตคำ
อืมอืมใช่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 
อ่ากินเป็นเซตๆ
คำ
ใช่ครับ
อ่ะดี
combo combo
ใช่แต่ผมว่าถ้ากินอย่างเดียวอ่ะอาจจะติดหวานไปนิดนึงแต่ถ้ากินกับคู่กันหมดเนี่ยหมายถึงตัดกับวิปครีมหน่อย
อืม ใช่ไอติม
กลมกล่อมดี
อืม
อันนี้คืออะไรฮะคุณเดีย
ลืมเลย เป็นพานาคอตต้าสตรอเบอรี่ครับ
พานาคอสตาสต
ใช่พานาคอตต้า
อืม
รอเบอรี่
ใช่ครับ
ถามพูดตรงนะด้วยความไม่ไม่ได้ดัดจริตเลยนะ
อืม
ไม่เคยทานอาหารพวกนี้บ่อยคือไม่ผมไม่ค่อยได้ทาน
พูดตรงนะ ไอ้นี่กินได้ไหม
ไม่ได้สะระแหน่
ใช่ใช่เนี่ยใช่
เออ
ออกไป
ไม่ค่อยจะอินกับอะไรพวกนี้
ตกแต่ง อ่าใช่ผมไม่ค่อยอินอะไรกับพวกนี้
อืมอืม
เพียวๆเนี่ยมันจะเป็นครีมนมอย่างที่บอก
ใช่ครีมนม
พอมันสัมผัสตัดกับสตรอเบอรี่ปุ๊บ
อืม
อืม
อ้าว
เอาง่าย
ชิบหายไปแล้ว
ๆสั้นๆเลย เหมือนไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นที่ใส่นมใส่ครีม อืมใช่ใช่
เออมันก็ feel นั้น
มันคือไข่ตุ๋นที่ใส่นมและใส่ครีมแล้ว
อืม
เออมัน feel นั้น
มันนวลแต่ท่านผู้ชมต้องนึกถึงไข่ตุ๋นที่นวลนะไม่ใช่ไข่ตุ๋นที่แข็ง
อืม
อ่า
กระด้างที่นึ่งแล้วไม่ดูแบบเวลาอะไรอย่างเงี้ยที่มีส่วนผสมของน้ำแล้วมันนุ่มแล้วมันนวลวัตถุดิบดีนะอันนี้ที่ต้องชื่นชมวัตถุดิบแต่มันมีอีกหนึ่ง
อืม
signature ที่เราพลาดนะ
ก็คือ
กุ้งแม่น้ำเผา
ถูกต้องฮะ
เอาเป็น signature ที่นี่เลยจริงๆวันนี้ทางที่ร้านก็เตรียมมาให้เราสอง
อืม
เตรียมไว้
คนแต่ว่าอย่างที่บอกเราติดงานมาก่อนที่จะมาถ่ายรายการ
ใช่ฮะ น้องก็เลยกินซะ
เสร็จน้องทีมงานกูซะนะครับหมดแล้วนะครับผมอร่อยไหม
ใช่
อร่อยอ่ะ
พยักหน้าทุกคนดี
นี่
ซึ่งกูเนี่ยตั้งใจมากินอันนี้มาก
ใช่
อันนี้เรียนตามตรงเลย
วันหลังวันหลัง
ต้องบอกว่าก็เป็นหนึ่งเมนูห้ามพลาดนะครับโอเควันนี้ต้องบอกอร่อยมากๆนะ
ครับ
ครับพี่
ครับเดี๋ยวให้ให้น้องเดียเนี่ยฝากถึงช่องทางร้านและรวมไปถึงการการมาของที่นี่
อืม
ครับก็ทางมาก็เอาจริงมันอยู่ในเส้นถนนสนามบินน้ำถ้าเกิดมาจากเซ็นทรัลแจ้งก็
ครับ
เอ่อยูเทิร์นใต้ สะพานพระนั่งเกล้า
ครับ
ครับ
แล้วก็เลี้ยวเข้ามาสนามบินน้ำแล้วก็มองนนทบุรีสิบเจ็ด
ครับ
ก็เข้าซอยเข้าซอยมันจะมีซอยก็จะแคบหน่อย
แคบหน่อย
อืม
พอเข้ามาถ้าเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นเหมือนโรงเห็นเหมือนโรงจอดเรือแล้ว
อ่
ครับ
ก็สามารถจอดได้เลยเพราะว่าเป็นพื้นที่ของทางร้านอยู่แล้ว
า นี่แหละนี่แหละครับ
โอเค แล้วช่องทางโซเชียลมีไหม
ช่องทางโซเชียลก็จะมีเอ่อเป็นเพจ Facebook ครับ The River House หนึ่งเก้าสามเรือนน้ำเลยครับ
ครับ โอเคก็ไปกดติดตามกันได้นะครับ
อืม ครับ
รวมไปถึงเห็นคุณบอกว่าจะมีโปรโมชั่น
ครับพี่
สำหรับแฟนๆอืม
ฝากอะไรคนดูเรา
ก็ถ้าเกิดเอ่อดูจากคลิปวิดีโอตัวนี้ก็เดี๋ยวเราแถมไอตัวที่พี่วูชอบเมื่อกี้เหมือนกันเหมือนกันเลยพานาคอตต้า
พานาคอต้า
อ่าแถมให้
ใช่ ก็คือบอกว่า มาจาก MiTH ครับก็แถมพานาคอต
อ่า
อ่า
ต้าให้เลยใช่ครับ
ไม่มีแถมปลาตัวเหรอ
อะไรบ้าง
อ่าพานาคอตต้าพอแล้ว
อ๋อ
กูว่านะ มันไม่มีใครไปให้เรารีวิวเรามี อี พี เดียวนะเราปิดเลย
เออ
เราทำเป็นปีละ อี พี
เออ
ปีหน้าเดี๋ยวรอเพื่อนเปิดร้านอาหารแล้วไปต่อ
เออ
ไปร้านหาเพื่อนเอานะ
โอเคใครที่มาจาก MiTH มาบอกที่ร้านเลยนะครับจะได้พานาคอตต้าแบบนี้ฟรี
ครับ
ครับพี่
นะครับอูต้องบอกอร่อยเป็นหนึ่งเมนูที่
อืม
อืม
ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับโอเควันนี้ขอบคุณเดียมากๆที่ให้โอกาสเรา
ครับ
ขอบคุณครับพี่ครับพี่
มารีวิวนะครับขอบคุณมากๆฝากไว้ด้วยท่านผู้ชมครับแต่อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวเราไปเจอช่วงท้ายรายการยังไง
ครับ
ครับ
เดี๋ยวให้เดียไปพักก่อนเดี๋ยวไปปิดรายการกัน
ครับ
ครับ
อ่านะท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกกันไปครับก็ครบถ้วนนะครับทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน
ครับ อืม
recap สั้นๆอีกทีครับสำหรับ The River House เรือนน้ำ
หนึ่งเก้า
นะครับ recap สั้นๆอีกทีหนึ่งก็ต้องบอกอาหารอร่อยวัตถุดิบดี
ใช่ใช่ ครับ
นะครับเพราะรวมไปถึงนะครับต้องบอกว่าราคาก็ค่อนข้างเป็นมิตรด้วย
เป็นมิตรอยู่
เพราะว่าได้วัตถุดิบดีแบบนี้นะครับก็ถือว่าครบเครื่อง
ผมว่าเหมาะสมนะ
เหมาะสมเหมาะสม
บรรยากาศร้านวัตถุดิบแล้วก็รวมไปถึงรสชาติ
ใช่ ครับ
กับราคานี้ผมว่าไม่ได้ถูกแต่ก็ไม่ได้แพง
โอเคท่านผู้ชมครับก่อนจากไปวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์พี่อาร์ตจัดไป
ครับผมขอบคุณเลยนะฮะสำหรับทางด้านของ HyperX
ครับผม
เกมไม่เกียร์เต็มระบบอยู่กับเราทั้งปีในปีนี้แน่นอนครับ
ถูกต้องขอบคุณไฮเบรกมากๆนะครับแล้วฝากติดตามด้วยสำหรับร้านไม่ลับฉบับมิตรใน อี พี ต่อไปจะเป็นร้านใครจะเป็นร้านที่เราอยากจะพาท่านผู้ชมไปเองหรือจะเป็นร้านที่สตรีมเมอร์ที่เรารู้จักเขากินเป็นประจำเราจะไปรีวิวบ้านๆแบบนี้แหละครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ร้านไม่ลับฉบับมิตรวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ อืม ใช่ฮะ สวัสดีครับ
The River House หนึ่งเก้าห้าสามเรือนน้ำ
ถูกต้องฮะ